มีที่ดินสำหรับสร้างบ้านขนาดพอเหมาะราคาถูก ไปดูกันครับ
สวัสดีครับกับผมธนเดชบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ถนนจ่าจันเกษตรสมบูรณ์ซอยที่ แปด บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับของที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ในชุมชนแล้วก็หนาแน่นไปด้วยเพื่อนบ้านนะครับ จากถนนจ่าจันเนี่ยเข้ามาประมาณ สามสิบ เมตร ก็จะถึงที่ดินของเรานะครับ ลักษณะของที่ดินเนี่ยจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หน้ากว้างของที่ดินเนี่ยกว้าง สิบห้า เมตร ลึก สิบเก้าจุดห้า เมตรนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ได้มีการถมที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะทำการก่อสร้างได้เลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ โฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ เจ็ดสิบ ตารางวา พร้อมโอนได้เลยนะครับโฉนดแปลงนี้ ถนนด้านหน้าที่ดินนะครับ เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ กว้างประมาณ หก เมตรนะครับ มาดูในเรื่องของการเดินทางกันหน่อยครับ จากที่ดินของเรานะครับ ไปถนนเลี่ยงเมืองนะครับ หมายเลข สามสองหนึ่ง เนี่ย เจ็ดร้อย เมตร ไปตลาดสดวารินชำราบ ห้าจุดสี่ กิโลเมตร ไปมหาลัยอุบลนะครับ สิบเอ็ด กิโลเมตร แล้วก็ไปโรงพยาบาลวารินชำราบแค่ เก้า กิโลเมตรเองนะครับ ไม่ไกลเลยนะครับ โอกาสในการพัฒนาบ้างนะครับ ผมมองได้สองเรื่องนะครับ อย่างแรกเนี่ยซื้อเพื่อปลูกบ้านอยู่อาศัยเองนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยสำหรับนายทุนนะครับ ซื้อเพื่อสร้างบ้านนะครับสำหรับขายนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนเรื่องของราคาขายนะครับ เนื้อที่ เจ็ดสิบ ตารางวานะครับ ราคาขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น นะครับ ค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นนะครับ จากกรมที่ดินเนี่ยคนละครึ่งนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ ที่ธนเดชบ้านและที่ดินนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ ห้า เก้า ห้า สาม นะครับ ขอบคุณครับ